เอ้ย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 โหไม่ใช่นี่หว่าเป็น support สองอันนี่ตกใจ ตกใจตกใจ เห็นคำว่า Wandering แล้วผมตกใจ มันจะมี2 Wandering นะครับ Wandering Trainer กับ Wandering Vendor นะ Wandering Vendor จะเป็นไอเทม support 2ชิ้น เรามีได้ไอเทม support 2ชิ้น โอเค ใช้ง่ายครับ ของเราใช้ง่ายมาก โอ้ นี่ใช้ง่ายนะ ใช้ง่ายสัตว์ มันมีใครได้ธงบกถ้วยป่ะผมอยากรู้อะธงบกถ้วยนี่แม่ง wet dream อะ เฮ้ยเขาได้เงินกันเต็มเลยอะอันนี้ก็เงินนะ Big Gem คนที่1 Big Gem คนที่2 Big Gem คนที่3ไอ้เหี้ยมี3คนได้ Big Gem สัตว์เลย เล่นอะไรดีคนดูรอบนี้ดูลิสยังไม่ได้เล่นสักทีสัตว์ไม่ได้เล่นนี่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  โอเค start double duelist ได้แล้วพูดแต่ duelist อันหน้าผมอยากได้อันนี้มากเลยอะแบบเนี้ย Quicksilver Banshee Veil อะ Banshee Veil มันจะเก่งเว้ยแต่นี้ก็เล่นได้ เหรอ อุ้ยไอ้แค่ซ้ายหน้าหยิบอะซ้ายกับกลางหน้าหยิบนะครับ one two three one two three แล้ว one two three อุ้ยแล้วมีคูบุโกะ แล้วมีคูบุโกะแบบนี้ ใครมันเต็มไอ้เหี้ย โอ้ย
Nakama.
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ไอ้เหี้ย ผมมีอัมเบลวะอัมเบลต้นเกมมี นี่อุตส่าห์หยิบ one two three มา ผมมีแค่คูบุโกะกับทีโม่เหมือนเดิมกินเด็ดรีโลไหมมีภาพไหมมีเล่นกับไตรแล้วก็เล่นริปเปอร์2อะไรเงี้ยโอ้ยเมื่อกี้โคตรไปแล้ว ไอ้เหี้ย connect กับกูหน่อย เอ็นเคาน์เตอร์ เออตังมายี่มี2 บาท จาก2 บาทจะกลายเป็นกี่บาท เหมือนมันจะให้10 บาทป่ะติดธนาถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย2 บาทเป็น13 บาท แล้วก็ไม่ได้เหมือนเดิม เอียอิงแชโดได้แหละอิงแชโดได้ protection ใครเล่นอ่ะ protection อีกตัด ผมมีบาท2มีเนเกะ มีบาท2มีเนโกะ2ผมว่าผมเห็นภาพอะไรบางอย่าง เราอาจจะไปบาทรีโลได้ครับอัมโบต้นเกมนี่มันใครวะ อ๋อยอริกยอริกอลูน นี่กูเก็บพวกมึงไว้ เพื่อฟอร์จูนเลยนะน้องทิทนาโซอี้อ่ะ ยากชิบหาย 15%สักวันที่พี่จะฟอร์จูน321ใช่ครับ มันต้องมีสักวัน ผมก็ยังรอวันนั้นอยู่ ผมรู้ว่ามันต้องมีสักวันนั่นแหละ แต่ไม่รู้วันไหนแค่นั้นเอง มันมีแน่ๆครับ มันมีแน่ๆ วันไหน ก็เรื่องของมันอีกว่าก็เป็น ให้เป็นเรื่องของอนาคตนี่อันนี้น่าเล่นบาทมากเลยนะ ผมมีบาท2ตัวในโกะ2ตัวนะ เนี่ยอันนี้กุนซู เราอยากใส่อะไรนะที่เราคิดทำไม บาทกุนซู Statikk Shiv แล้วก็ Last Whisper ในเว็บแนะนำบาทอะไรผมขอดูหน่อย ในเว็บบอกว่ากุนซูจะ NIE นะ ไม่เอาผมจะเจาะ2อย่างฟอร์จูนทำอะไรและได้อะไรฟอร์จูนทำอะไรได้ ก็เหมือนฮาร์สติลไงคอมอีคอนผมอยากขายบาทขายเนโกะแล้วก็ขึ้นเลเวลให้มันจบๆไปสัตว์ เก็บไว้ก็ได้ อุ้ยบาท โอเคเล่นบาท ถ้าได้บาทผมเล่นบาทเลย ถ้าได้นะ เราออกรอบ3ถ้าไม่ได้บาทหยิบอะไร ถ้าไม่ได้ต้องหยิบ เหี้ยอะไรวะหยิบไม่บาทแม่งดีสุด โอ้โหเหี้ยดาบหยิบดาบอะถ้าจะเล่น Leesin อะ Leesin ใช้ดาบเยอะอะไม่ได้บาท ผมขายไปเลยปะผมอยากเล่นดูลิสอะ ขายบาทไปเลย คือถ้าเป็นแรงผมไม่ขายนะครับ เพราะว่ามีโอกาส2ดาว แล้วก็รอบถัดไปมีโอกาสได้รีคอมพอได้รีคอมมาเกมพลิกอะ รูนเสนอไอเทม สมบูรณ์ให้กับคุณ อู้บัตเตอร์ดีสุดอะ Leesin เล่น 100% อันนี้ IE ผมมี trick shot ไหมมีนี่ไง trick shot เอ้ยไม่ผมมีอันนี้ เชื่อมกันโบเทสตีกี่ช่องวะเอ้าที่เทสตี2ช่องวะ เราต้องฝากของใครอะถ้าอยากชนะเหมือนจะต้องฝากของยาโซโอะปะแต่ว่าตอนที่ผมเคยคิดบอร์ดไว้อะผมไม่อยากเล่นดูลิสด้วยซ้ำเอ้ยผมไม่อยากเล่นดาเลียสด้วยซ้ำตอนดูลิส6เพราะว่าดาเลียสมัน useless อะอย่างน้อยยาโอะแม่งแทงมีโล่ขาวอะไรเงี้ยกาลิโอโอเคเรา50 บาทละดูที่เราเท่าไหร่เราขาดเคียนาทิทนาวอลิแบร์แล้วก็ Leesin แล้วก็ต้องพยายามซื้อตัวดราก้อนไว้ด้วย <laughs> อุ้ยไม่เอาของแท้ง ไม่อยากได้ แท้งเก่งสุดมันเป็น ไดอาน่าใช่ไหมตอนนี้ ฝากเยาอะ อยู่ดาวเดียวผมเล่นได้ ผมลงเลยไม่เล่นละ ลงแม่งตัวดาเลียสเราจะลงเลย BT Titan Hot BT Titan IE BT IE Dead Base โหแรงๆโหแรงๆว่าฝากโยเนี่ยดู make sense สุดละในเกมเรามีดาวเดียวก็ไม่เป็นไร เงิน support ตายและ heal ตายและ heal น่าสนใจนะครับ เงินมันเอาไว้เล่น value อะ sup ไม่ค่อยน่าสนใจปะเทม sup แม่งเยอะแล้วอะอุ้ยใช่ไอ้แค่เนี้ยน่าสนใจ Edge of Night อะ เพราะว่า Leesin จะได้ Attack Speed Dragon Spirit นี่ที่ได้รับชิ้นส่วนไอเทมใช่ไหม ก็คือ regen ครบเลือด 8,000 หน่วย จะได้ชิ้นส่วนไอเทม ผมว่า Edge of Night เนี่ยน่าสนใจกว่า ถ้างั้น Leesin ผมจะเป็น Edge of Night BT แล้วก็ IE ไม่ก็ใจแอนไม่ E ก็ใจแอนไม่ก็ Death Blade ที่เหลือแท้งไม่ก็ทิทนาแท้งถึกสุดของเราเป็นไดอาน่าเพราะว่าไดอาน่าเป็น Dragon Lord คู่กับ Leesin QQ จิ้มมันเดียว จิ้มจิ้มจึก จิ้มไปจึก เมื่อไหร่มันจะฆ่าได้วะ นี่ไดนาก็ไม่ตายสักทีถึกชิบหาย แพทนี้สึก buff ไม่ลดเลยกับไดนามีตัวที่เราเล่นไหมครับไม่มีจริงมีเราเปิดอัมเบิลได้นะ
Death is not always a release.
นี่ แต่อัมเบิลมันก็มีประโยชน์กับแค่ตัวอัมเบิลอะตัวอื่นได้แค่ โล่ขาวโง่ๆไอ้นี่ไก่นี่จะ execute คนได้นอกนั้นก็ได้แค่โล่ขาวเฉยฝึกเฟเดตยงได้เส้นเดียวใช่ไหมใช่ใช่ใช่ มีแอดแล้วฝั่งนู้นน่ะ จิ้มมันดิยาโอจิ้ม จิ้มมานาเต็มโล่ขาวเด้งน้อง มานาเต็มโล่ขาวเด้ง ตึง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 ผมยังไม่เจอเคียน่าเลย Leesin ไม่มีผมขาดอะไร Leesin นะคิใช่ไหมครับ หมัดธนูมีไหมไม่มีถ้าไม่ได้หมัดผมเอาดาบเลยนะเดดเบดไปเลยโอ้ยเฮีย จบเดดเบดจริงไหมเนี่ยสัตว์ รอเว็บวูฟถ้าวูฟไม่ได้ก็คงต้องเดดเบดแล้วล่ะเตะแรงๆเตะแบบแรงๆไง อาเคนิสเฮเวลลี่ลงนี้ได้อาเคนิสนะแต่ว่าเอ้ยแล้วดวงจันทร์ผมหายไปไหน เมื่อกี้ถ้าใครเห็นดวงจันทร์มันหายไปเสี้ยวหนึ่งนะเชียสโลโลเฮเวลลี่ว่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่สโลแล้วไอ้สัตว์เหลือตังค์อยู่30 บาทสโลโลเฮเวลลี่เล่นไปเมื่อวานแล้วนะครับ work นะครับเก่งมาก ใครหา comp slow roll อยู่ก็ welcome slow roll เฮเวลลี่เมฆบังดวงจันทร์พี่บังดวงจันทร์ครับนึกว่าโดน nerf พื้น <laughs> เนี่ยเคน buff มาเยี่ยหมุนไม่หยุดเลยว่ะ เคน1ดาว เวียดยาโซ2ดาว เคนชนะผมได้ไงวะที่โกง <laughs> work จริงคาเซ็กโดนเรียบร้อยแล้วใช่คาเซ็กโดนมาแล้วคาเซ็กเมาไฟโดน nerf นอกนั้นยังอยู่
I herald the greatest blessing.
ผมโลทีนึงผมเหลือทิทนากับ หมอนั่นอะชื่ออะไร
Death is
ปื้มครับ ผมเหลือทิทนากับชื่ออะไรเคียน่า1ดาวชนะ2ดาวเฉยให้มันชนะเหอะมันตัว4 บาทไอ้ที่นี่ตัวบาทเดียว โอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้ผู้พัฒนาเล่นเกมไม่เป็นหรือมึงเล่นเกมไม่เป็น ยาโซตัวบาทเดียวนะ ยี่ถ้ายาโซตัว2 บาทหรือ3 บาท2ดาวเนี่ยก็หน้าบ่นอยู่แบบเอ้ย2ดาวใส่3ชิ้นเลยนะ อะไรเงี้ยที่นี่ตัวบาทเดียวแถมแม่งไม่ใช่ตัว damage ด้วยยาโอตัวแทงเอาแล้วผมดันขายยาโอไปแล้ว ชิบหายแล้วไง หายแล้วไงผมขายยาโอไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันกำลังจะหายานะใส่เรา อุ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยแต่ผมขายยาโอไปแล้วอะช่างแม่งเหี้ยเดี๋ยวหาใหม่ นี้แล้วรออ๋อไม่ยาโออยู่ข้างหลังโทษใช่ผมลงยาโอผมหลอนเยี่ย Leesin มาแล้วเว้ยเหลือทิศหน้าโอ้ดาบผมเยอะชิบหายเลยว่ะ เชี่ยดาบผมเยอะมาก เจทิศหน้ามาแล้ว ดาบผม6ยังอ่ะ6แล้วนี่เอ้ยไม่6ไอ้เหี้ยขาดเคียร์หน้า โอลิเวมาแล้ว โอลิเวมาแล้วขาดเคียร์ ไอ้นี่ไม่เล่นไอ้นี่ไม่เล่น ไอ้นี่แทง ลงนี่ ดูเอลเลส4ผมลงใครซ้ำปะเนี่ยอ๋อเทรดลืม drop เทรดไดอาน่าใส่อะไรได้บ้างอีกครับผมว่าไดอาน่า Edge of Night ได้ปะไม่ได้ว่า Edge of Night มันต้องไปอยู่ที่ทิทนาแทน ผมอยากได้ attack speed ทิทนาเวทให้อะไร เวทให้สร้างความเสียหายเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์กระจึงหนึ่ง เหมือนทิทนาน่าจะต้องไอ้นี่ปะ ทิทนาหรือเคียนา เหมือนทิทนาน่าจะต้อง โมเรโลเอาไว้ attack speed จากโมเรโลเพราะผมไม่รู้ว่าจะเอาที่เหลือไปทำอะไร ไปตัดฮิว อย่าดูลิสี่ตลอดการได้ปะขอร้องแค่นั้นแหละ ไม่เอาดูลิสี่ตลอดการแล้วนาน turn นะ ผมไม่ชอบพี่เล่น comp นักดาบให้ดาบเยอะ faded เหี้ยอะไรไม่ faded ทั้งนั้นน่ะ กลางได้อ่ะเอ้ย item ก็ได้ ผมชอบ item คีน่ามาแล้วโอเคผมดูลิส6แล้ว อันนี้4ใช่ไหมครับ5โอลิแบร์6เย่ได้แล้ว ยอลิกเกินลงจันน่า โอเคแล้วก็ยืนแบบปกติได้แล้วยืนนี้ยืนนี้ยืนนี้โอเค something like this ยืนเฮียอะไรเนี่ยเฮียแผนการยืนนี่คืออะไร นี้ นี้นี่เล่นไม่เล่น ยาโอ2ดาวไม่ทัน
This story is not yet finished.
แล้วก็เหลืออะไรบ้างอ่ะผมตีทิ้งได้อ่ะเชื่อจริงผมตีของทิทนาเดี๋ยวผมตีของทิทนาทิ้ง ของทิทนาตีทิ้งหมดเลยสัตว์ จอกเกิน จอกหมาเกิน ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วปิ้วเว้ยนี่สิผมแรงอยู่นี่สิผมแรงอยู่แผนยืนแบบชิดซ้ายยืนมันยืนไหนก็ได้ชิดซ้ายก็ได้ชิดกลางก็ได้
I alone decide.
ธนา 2มีอะไรมั่งโอ้ยอย่างน้อยมีไอโว้ย นี่ไงแล้วของแท้ง เนี่ยแหละสวย และ Edge of Night ได้ด้วย อันนี้น่าจะต้องโมเดโลนะ ผมไม่อยากใส่กุนซูทิทนาคือมัน
โยกหน้ามาเป็น member
ผมมองว่ามันตีเร็วอยู่แล้วเว้ยไอ้ comp duelist เนี่ยมันเร็วพออยู่แล้วแล้วก็ slow roll จนกว่าไดอาน่ากับทิทนาจะ3ดาว เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องขึ้นเวลแล้วผมอยากเล่นจบแค่นี้แหละ ได้เวลาพูฟสักที ได้เวลาพูฟสักที ไป เนี่ยคือมันตีเร็วจาก duelist อยู่แล้วอะ แถมทิทนาเวลากระโดดจ้ำอะ แม่ง cancel animation แล้วกุนซูไม่ติดเลยไอ้โคตรกาก ผมไม่ชอบทิทนากุนซูที่สุดเลยไอเรียว่ะไอเรียแทนได้นะครับถ้าได้ถ้าไม่ได้ก็ ไปแล้วหมัดมีหมัดอีกอันหนึ่งปะไม่มีแจนเบลโมเรโลไม่ได้ละ โมเรโลนะเอาโมเรโลตัดฮิวผมไม่มีตัดฮิว ตึงตึงผมบอกเลยตึงแล้วดูวิธีการยืน ยืนแบบใด อันนี้เรียกว่ายืนแบบได diamond เหรอครับหมายถึงไดอะไดอะไดไดอะ ยืนแบบได เล่นโอเค ที่เหลือเก็บโลไปเรื่อยๆครับ เนี่ยได้รับ buff ทุกคนมันจะไม่โหดได้เยี่ยงไร comp อะไรดีสุดเซตนี้ไม่มีมันมีด้วยเหรอ comp ดีสุดคือเหี้ยอะไร มันก็ต้องเล่นไปให้ถึงอะเล่นไปถึงมันก็เล่นได้หมดอะครับเหมือนทุกๆเซตอะ ดีสุดแปลว่าเหี้ยอะไร comp แบบน้ำลายยืดตบอเงี้ยเหรอ ชอบไอ้เหี้ยน้องๆชอบก็เลยถามว่าอะไรดีสุด กระโดดทืบ แรงว่ะ ดาวเดียวครับ welcome ลอม2ดาวก่อนลอม2ดาวก่อน ทุก comp ทุก trait ทุก comp มันก็มีวิธีการเล่นของมันอะ ไม่มีอะไรที่ดีที่สุดอยู่แล้วอะนี้บอกคู่ต่อสู้ของคุณเนี่ยจริงๆบอกคู่ต่อสู้อะมีประโยชน์กับผมมากเลยนะเพราะว่าผมตับสมมติมันยืนตรงนี้ใช่ป่ะผมก็ได้ย้ายไปตรงกลางไอ้แต่ย้ายเหนื่อยมาก ผมย้ายเหนื่อยมาก ฮอลิเดย์50 บาทแล้วครับโลไปเรื่อยๆยาโอ
This story is not yet
ทรีตโอเค ผมเจอคนนี้ อ่ะคนนี้ยืนอ่ะย้ายหน่อยนึงย้ายหน่อยนึงอ่ะ something like this <laughs> มาเตะมัน เตะ วิญญาณออกหลุดออกจากร่างที่ธนาโดดซ้ำ เตะ วิญญาณหลุดออกจากร่างมาดิ เย็ด Leesin ตายไปแล้ว เหลือทิธนายิงล็อกเก็ตจัมโดดทับหัว ล็อกเก็ตจัมโดดทับหัวเวลาซื้อตัวลากกับคลิกอะไรเร็วกันถามใครอ่ะ มันก็เป็นแค่เพียง feel ความรู้สึกปะคลิกก็ต้องเร็วกว่าดิลากมึงอย่างเงี้ยเนี่ยลากมึงไม่สามารถมึงไม่ปล่อยก็ได้อะคลิกคือกดแล้วมันได้เลยคลิกก็ต้องเร็วกว่าดิพี่ไม่ Leesin กุนซู Leesin จะใส่กุนซูทำเฮียอะไรมึงกูขอเหตุผล Leesin กุนซูหน่อยดิ เหตุผล Leesin กุนซูคืออะไร ก็คือ Leesin มันเตะแรงตาม attack speed ใช่ไหมเนี่ยก็เลยอยากได้กุนซู
You forgot to bow.
ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นภาพนั้น เอาเฮียโลเกินได้ Leesin ลง ก็คือ Leesin มันเตะมันมี attack speed ให้แหละก็เลยอยากใส่กุนซูทั้งที่มันเป็น duelist attack speed stack ได้ตั้ง15ครั้ง เอ้ย attack speed 15% stack ได้ตั้ง12ครั้ง ยังจะใส่กุนซูอีกเหรอ
Not my
อ้าวแล้วผมใส่จันหน้าทำไมวะ
They should bow.
ไอ้เหี้ย
This story is not yet finished.
ลากันเราเหลือวูคงใช่ไหมถ้าเกิดเราจะเติมนะเอ้ยไม่ใช่เอ้ยแค่ผมไม่ได้ซื้อลากันเมื่อกี้เราต้องซื้อลากันนะ
Here comes the boom.
ผมเหลือลากันเติมนั่นแหละ เวลถัดไปอะเหลืออะไรอะ นี่ของเต็มหมดแล้วอะใครเก่งสุดในนี้ <laughs> ผมเชื่อมั่นว่ารุ่นพี่วอลลีแบร์จะเอาให้ ไป <laughs> รุ่นพี่วอลลีแบร์จะเอาให้ ไป <laughs> วิวแบร์เอาให้ ทิทนาทับ เฮ้ยติดอะไร Leesin มันตีอ่ะนั่นอยู่อ่ะเอท็อก3ดาวอ่ะ เฮ้ยใครก็ได้ช่วยรุ่นพี่ Leesin หน่อยเนี่ยคุณดู Leesin เตะ 3.06 อ่ะ Leesin ไม่มีกุนซูเตะ 3.06 อ่ะมึงยังจะใส่กุนซูอีกเหรอ ไอ้เชี่ยมันไม่เอาของเอาตัวรอด ทับนี่ไงรุ่นพี่บริแบร์เอาให้นี่รุ่นพี่บริแบร์เอาให้ ผมเพิ่งเห็นว่าไดนาผมยังไม่2ดาว <laughs> ผมเพิ่งเห็นว่าไดนาผมก็ยังไม่2ดาว
This is necessary. Deny me no longer.
ทิทนาขาด3 Leesin ขาด1ผมอยากเห็น 5.0 นี่ยืนแบบใดนี่เขาเรียกว่าวิธีการยืนแบบใด นี่ไงเอรีโลเขา3ดาวกี่ตัว3ดาวแค่2ตัวนะครับมีคาซิกกับเมาไพมาดูว่าเราไหวปะ คาซิกเขาไม่มีเอ็ดออฟไนนะ ตายไปดิคาซิกไอ้ศาสตร์มาดิ มาดิ มึงมาดิเมื่อวานคอมนี้กูเล่นอย่างเก่งแล้วกูก็เจอตัวคอมเคาน์เตอร์มึงอีกทีนึงมาดิ มาดิน้อง ไอ้ศาสตร์มาดิน้องมาดิ ขออ่านดราก้อนลอร์ดได้ไหมครับแล้วคลิปที่ทำไว้ทำไมไม่ไปดูล่ะครับ ระหว่างมึงมานั่งขออ่านกูแล้วกูต้องเอาเมาส์ไปวางให้กับมึงเปิดคลิปกูอะไอสัตว์อะไรมันยากกว่ากันฮะ
This is necessary.
ไอสัตว์อะไรมันยากกว่ากันกูถามจริงคลิปไม่ถึง10 นาทีอะอะไรมันยากกว่ากันน้องถามจริง ชิบหาย นี่เวล9อัมเบิล6ไป ยิงมันดิทิศธานู นี่เราโดดมาจุดที่ดีที่สุดแล้วเราก็ยิงอูเดีย กระทืบใส่อูเดียอูเดียมันเอรอบไนท์หลบเราจากความสามารถของมันกระทืบใส่อูเดีย อูเดียตาย Leesin ยังอยู่แบงยังอยู่ เฮ้ยคอมยังเก่งน้อง คอมยังเก่งครับ ตายไปเลยเป็นไงเวล9กูก็ตบมาดิ มาดิมาดิละกันละกันละกันผมอยากดาก้อนหลอด4กิฟมีละกันละกันละกันเมื่อไหร่ Leesin ผมจะ2ดาวชิวะ อ้อละกันไม่ได้ผมไม่มีจอเกาะใช่ไหม ไอเชี่ยจอเกาะก็ไปแล้ว เอาอะไรควิกซิลบริเบร์ควิกซิลบริเบร์แล้วกันเมื่อไหร่ Leesin จะ2ไม่รู้ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่เจอวะไอ้สัส
This story is not yet finished.
ไดอาน่าแผงนี้
This is necessary.
เมื่อไหร่อ่ะ แม่งจะ top four อยู่แล้ว Leesin ยังไม่2ดาวสักที ไอ้เหี้ย เมื่อไหร่จะ2ดาวทีอะแต่ damage เยอะสุดในทีมตลอดเลยนะต่อให้พี่เขาดาวเดียว damage พี่เขาเยอะสุดในทีมตลอดนะพี่หมีเอาให้ครับจริง พี่หมีกับน้องทิทนา พี่ต้องพูดว่า1ดาวแบกได้ไหม1ดาวแบกได้มันปัญญาอ่อนไปเลยไม่คือมันเก่งทุกคนเว้ยอันนะ comp duelist อะก็คือ Leesin เก่งทิทนาเก่งแล้วก็บริแบร์เก่งเก่งหมดอะเนี่ย
And you thought it was just a harmless
ดูดิ Leesin ไม่ตายด้วยนะ ไอสัตว์ Leesin ผมไม่ตายด้วย top four ไอ้เหี้ย
Deny me no longer.
welcome ครับ
This is necessary.
welcome boy บริแบร์2ดาวก่อนค่อยจะ top four จะรู้อ่ะ เพิ่งจะ2ดาวแล้ว top four เดี๋ยว top four ไปตั้งนานแล้ว2ดาวสักที ตั้งกว่าจะ2ดาวเหนื่อยชิบหาย เตะมัน Leesin อยู่นี้มันหนีเราไปแล้วทำไมเราเปลี่ยนเป้าหมายมาเตะทามเค้น เตะทามเค้นทามเค้นหายไปแล้ว เตะเทรด มาทิศนาช่วยยิงเทรดหายมาเฮ้ยเหี้ยเลือดไม่ลดเลยสัตว์ น้องเลือดไม่ลดเลยน้อง ใครครับเนี่ย เฮ้ย มาดิ น้องเลือดไม่ลดเลยน้อง ไอ้เหี้ยอย่างเก่ง Leesin ลูกประคำเนี่ยโอ้โห มาครับ welcome duelist 6ครับคนดูจริงๆ win con อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดไว้สำหรับ comp เนี้ยมันคือทิทนา3กับไดอาน่า3นะ มันเลยเป็นผลว่าทำไมผมไม่ขึ้นเลเวล8สักทีนะเอ้ยเลเวล9สักทีนะเพราะแบบพี่ทำไมพี่ไม่ขึ้นเลเวลสักทีเพราะว่ามันมีตัว3บาทเยอะผมเลยค้าง roll เชี่ยวอลิแบร์ ทำอย่างนี้ เฮ้ยผมจริงๆผมต้องเก็บทั่งก่อนนี่หว่า เก็บทั่งก่อน วอลิแบร์มันเป็น damage เวทอะเดี๋ยวเอาไปคาวกาดแล้วกัน
This story is not yet finished.
ทิทนา
Light 'em up.
อีกหนึ่งอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง ลากันลากัน
Stick to the plan.
เป็นไงลากันเติมเวล9ได้เฮ้ยผมขึ้น9ได้ละไดนาขาด1บริแบร์ขาด1ขึ้น9เติมลากันได้ดาก็หลอด3เอ้ยเดี๋ยวเราก็ลืมแล้วดาก็หลอด4มาดิ Leesin มาดิ พี่ตบออยสัตว์ไล่ตบทีละคนสองคน
Breathe.
10 win streak อะเก่งปะล่ะ เก่งไม่เก่งไม่รู้10 win streak ขึ้นเบลเลย เติม ซายาลากันลงไป เอาไปเป็นซายาปะอยากได้ซายาหรืออยากได้ลากันจริงได้ใครก็ได้ที่เก่งหมดแล้ว อีกตัว ต้องโลแล้วปะอีกที่เหลือจะตายห่าหมดแล้ว ผมอยากได้3ดาวที่เหลือ โอ้ไม่เจอเลยอะพี่จะขาดหนึ่งไอ้สัส GG ครับ GG กับการยืนแบบใด พี่ Leesin กับการยืนแบบใด Let's go Duelist 4 Dragon Lord 4ครับ แล้วก็หลอดก็คือจะ buff ให้เหล่า duelist อีกนะครับ เพราะว่าเราได้ Attack Speed อีก เท่าไหร่ เออ นั่นแหละ เท่านั้นอะ stun ได้แหละ Dragon Lord 4อะ เท่าตามที่คำอธิบายเขียนนะ Leesin เราตายไปแล้ว แต่เราเหลือรุ่นน้องทิทาน่าโดดทับไปดี โดดทับ กับรุ่นพี่บริแบร์ ตายทุกคน ตายทุกคนศาสตร์เป็นไง นักคิดคอมแล้วถ้าผมเล่นได้นะผมเดือดเห็นปะขอแค่เล่นได้ขอแบบที่ผมคิดอะไรเงี้ยเล่นได้หมดตึงตึงมากคอมนี้เสียงตบนี่พี่ตบอะไรครับตบไปคนที่บอกให้กูอ่านดราก้อนลอร์ดไอ้เหี้ยไม่ดูคลิปกูไอ้สัส คือผมไม่ได้กวนตีนนะครับที่บอกว่าทำไมไม่ไปดูคลิปผมใช่ไหมถ้าคุณไปดูคลิปผมอะ ผมแคปเป็นทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดแล้วคุณกด pause และอ่านได้เลยแบบกด pause ปุ๊บแล้วก็อ่านว่าแบบเอ้ยมันทำอะไรได้มันทำอะไรได้มันทำอะไรได้กูเลยรำคาญเงี้ยแบบเอาเมาส์วางให้หน่อยครับ รบกวนสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับเอาเมาส์วางไปที่ thread นั้นๆเพื่อให้ฉันได้อ่านหน่อยครับ แม่งนึกว่าตบกับคนที่บอกไม่ให้ไม่ใส่กุนซู เอาตบสองคนเลย กุนซูใส่ทำไมกูถามจริง ผมถามจริงคือผมเข้าใจนะที่ Leesin มันให้ความแรงของ skill อะแรงตาม Attack Speed นะครับเพื่อให้มันเล่นกับ Duelist นี่แหละคือเขาจงใจใส่ skill Attack Speed ไปที่ Leesin เพื่อให้มาเล่นกับ Duelist แล้วลิง Duelist เยอะ Duelist 6เงี้ยเราถึกขึ้นด้วยแล้วเราก็ตีเร็วขึ้นด้วยมันก็ทำให้ Leesin เตะแรงโดยที่ไม่ต้องใส่กุนซูคือเขาทำมาเพื่อไม่ให้มึงใส่กุนซูเอาง่ายๆ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าถามผมอ่ะเขาทำมาเพื่อไม่ให้มึงใส่กุนซู เพราะเขารู้ว่าเวลาพวกมึงเล่นตัวละครแนวหน้าแล้วเป็น duelist อ่ะกุนซูพี่กุนซูโห duelist ฟันชัดๆๆๆๆโอ้โหแบบนี้พี่โอ้โห พี่เคยเห็นโยเนะ duelist ป่ะสมัยก่อนอ่ะแบบใส่กุนซูแล้วฟัน อย่างเงี้ยพี่ รัวๆเร็วๆอย่างเงี้ยพี่โอ้โหแบบ มันอ่ะพี่ เขาอุตส่าห์ทำมาเพื่อไม่ให้คุณใส่กุนซูเพื่อให้คุณไปใส่อย่างอื่นเอาของเอาตัวรอดอย่างอื่นแบบ Bloodthirst บวก Hot บวก IE Bloodthirst บวก Hot บวกคี Bloodthirst บวก Edge of Night บวกคีอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาตัวรอดอ่ะให้มันเก่งๆอ่ะ พี่กุนซูพี่แล้ว พี่ โอ้โหลูกเตะ 5.0 นะพี่ TikTok คลิปอ่ะโอ้โห อะไร สมัยก่อนกุนซูไม่พอครับตีไกลด้วยครับ อันนั้นมันมี ลาปิดไงพี่ต้องความเร็ว ไม่เอาพี่หนูจะสู้ พี่ต้องความเร็ว นี่อะไรวะเนี่ยแต่ถามว่ามันใส่ได้ไหมผมว่าก็ใส่ได้แหละแต่มันไม่น่ายื้อเก่งเท่านี้ ผมให้อีกเคสหนึ่งถ้าเกิดคุณ roll level 8แล้วคุณทิทนา3ดาวไวใช่ไหมคุณไป best in slot ทิทนาแทนแล้ว Leesin คุณก็คุณก็ไปลองกุนซูของคุณอ่ะ คุณก็ไปลอง Leesin ของคุณเพราะว่าตัวแบก comp นี้มันเยอะมากนะครับมีทิศตัวหลักผมให้ทิทนากับ Leesin ตัวรองผมให้ไดอาน่ากับ วอลลีแบร์ไดอาน่าไม่ใช่แบก damage นะหมายถึงแบกเป็นตัวแท้งอ่ะ แบกเป็นตัวแท้งแล้วก็เป็น damage รองให้ได้ วอลลีแบร์เนี่ยเป็น damage รอง ส่วน Leesin กับทิทนาคือ damage หลักคุณเลือกเอาว่าคุณเวลาคุณเล่นคุณเลือกเอาว่าคุณจะ best in slot Leesin หรือว่า best in slot ทิทนาอย่างเกมเนี้ยผมเลือก best in slot Leesin ใช่ไหมแบบพยายามหาที่ดีที่สุดให้มันซึ่งทิทนาก็เนี่ยก็เลยต้องลำบากตากตำไปใส่โมเดโลจริงๆมันควรจะเป็น red buff ด้วยซ้ำหรือไม่ก็จอเกาะหรือไม่ก็ Deathblade อีกอันอะไรเงี้ย
I don't wanna know what the future holds. I just wanna spend.